ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาซื้อ ป๋าสวัสดีครับ สลัดบ่ป๋า
แม่นครับ
อัน เจ้าขายสลัดบ่
ครับ แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ
เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเตี่ย ป๊าด เบิ่งสลัดพี่น้องครับ อันจักบาทเนี่ย
กล่องละ 40 บาทครับ
เอา เจ้าคือเฮ็ดเป็นเนาะ
เนี่ยมันอยากเป็นเรื่องครับ
โอ้ย เบิ่งหน้าคนขายสลัดพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักบ่บัดนี้ จักบาทก่อนเนี่ย
กล่องละ 40 ครับ
กล่องละ 40
แม่นครับ
โอ้ สามกล่อง 100 เลยบ่ บ่ได้บ่ ขาดทุนบ่ โอ้
สามกล่องบ่ได้ครับ กล่องละ 40
โอ้ บ่ได้เนาะครับเนาะ เจ้าคือเฮ็ดเป็นป๋า เจ้าอยู่บ้านไหน
ผมอยู่บ้านสำเนียนี่แหละ สำเนีย นครสำนี่แหละครับ
เบิ่งพี่น้องครับ เราเฮ็ดสลัด
นี่ ป๋า แล้วปกติ
ป๋า ป๋า ถ้าข่อยเว้าความจริงซะ หน้าเจ้าบ่เป็นเฮ็ดสลัดเป็นจังเม็ด
เฮ้ย ขอเดียวเนาะ
เจ้าเฮ็ดเองติป๋า ปาโธ่
แม่นครับ
น้ำจิ้มเจ้าเฮ็ดเองบ่ เจ้าคนเองได้บ่
แม่น แม่น
พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องครับสลัด เอา ผมซื้อกล่องหนึ่งนะป๋าเด้อ
ครับ
เอาซื้อกล่องหนึ่ง ครับ ครับ โอ้ ครับผม เอาใส่ถุงไว้แล้วบ่
ครับ
เจ้าคือมั่นใจว่าข่อยสิซื้อ
แม่นตัว บ่มั่นใจจังได๋ครับ
เอาบอกพี่น้องมาซื้อซอยเนี่ย
มาซื้อซอยเด้อครับ สลัดเด้อครับ
สลัด ครับ สลัดตัวนี้ แซ่บ สลัดตัวนี้หยัง
อันนี้ถอนนะครับ
ตัวนี้ก่อ
อันนี้ถอนน่ะ
ตัวนี้
สำเนียครับ
ตัวนี้ถอน
ครับ
โอ้ พี่น้องครับ สลัดพ่อใหญ่สะทอนบ้านสำแฮดครับ
งาน
น้ำจิ้มเฮ็ดเองนี่ติ
ครับ
เอา ให้ขายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อซอยแล้วเนี่ย ตลาดโต้รุ่งบ่
ครับ
ขายซุมื้อบ่
ขายซุมื้อครับ
โอ้ เอาให้ขายดีเด้อครับเด้อ สลัดพ่อใหญ่สะทอนครับพี่น้องครับ เราเฮ็ดเอง มันครับ
เฮ้ย อะไรแห้งเสียบอ่ะ
เอามาแซ่บเนาะป๋าเนาะ มั่นใจบ่ว่าแซ่บอ่ะ
มั่นใจเต็มร้อยเลยครับ
จักเปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% เนาะ ครับ เอา บอกพี่น้องมายกโป้มาซื้อซอยเลยนะครับ